จะมากระทืบกูไอ้แก๊งลิงปัญญาอ่อน
ออกจากเซฟเดียกระจอก
อ้าวสมบัติย้ายมาแล้วเหรอ
สมบัติ
สมบัติย้ายมาแล้วเหรอ
กระจอกไอ้ลิงกระจอก
อ๋อ คุณจำไม่ได้เหรอที่ผมไปกระทืบคุณอยู่วอร์โซนผมก็ใส่ชุดนี้ไม่ใช่เหรอ
ย้ายมาแล้วเหรอ
อะไร
พวกมันสว่างแล้วเอาเขามาเพิ่มอีกเหรอ
เออเอาเอาสว่างเข้ามาเพิ่มอีกเหรอ
อ๋อเหรอครับ
เป็น
ไม่ได้เท่เลยไม่ได้เท่เลย
ไม่เก่ง
โอ้
มึงจำปากกูไว้มึงจะเอาสนับมาเท่าไหร่มึงก็แพ้ถังออกซิเจนไหนสัตว์
ออกจากรูออกจากรูก่อนค่อยปากดีกระจอกไปออกจากรูไป
เรามีปัญหามีปัญหา
อ่ะไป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 
ออกจากรูไปออกจากรูไป
สบายสบายเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ว้าวเอาดิ
มีปัญญา
กูอยากโดนที่หน้าตรงเนี้ยตัด
เออมึงเอาดิเฮียเอาดิ
ฟังนะฟังนะ
สนับเยลลี่
พวกพวกมึงอ่ะไปเอาจุกนมออกจากปากก่อน ไปออกจากนมแม่ก่อนค่อยมาคุยกับพวกกู
เล่นแม่เล่นแม่เล่นแม่
แม่เหรอเล่นแม่เหรอ
เล่นแม่เล่นแม่
เล่นแม่เล่นแม่
ไปออกจากนมแม่ก่อน
มีโกโก้มีโกโก้
เล่นแม่อ่ะ
ไอ้พวกเราเป็นเล่นแม่เฮ้ย
ฟังหัวนะฟังนะ
พอฟังนะพอพอพอมีสองแก๊งแล้วพูดใหญ่เลยนะเราอะ
ใหญ่ทำเก๊กทำแอคทำแอค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจำได้ว่าวันก่อนกูเก็บไปเจ็ดนะพวกมึงอ่ะกูคนเดียวเองพวกมึงไม่เท่าไหร่เลยอ๋อใช่เหรอแล้วไงอ่ะเจ็ดคนมีปัญญาทำอะไรกูลากระจอก
ก็มาเด้ก็มาเด้
เร็วพานเร็วพานเร็วพานเจ็ดคนก็เอากูไม่ลงเลย
มึงปากดีปัญญาอ่อนสอนรามไอ้ไก่อีสัตว์
ควายเหม็นว่ะเหม็นว่ะเหี้ยเหี้ยลิง
ควยอะไรควยสัตว์ฮะมึงเป็นควยอะไรอ่ะมึงเป็นควยอะไรอ่ะ
ไปได้แล้วป่ะไปได้แล้วป่ะที่นี่มันกาลาดครับไม่ใช่ตลาดสดที่นี่กาลาดครับไม่ใช่ตลาดสดไปไปใส่หัวไปปะ
กระจอกกระจอกว่ามากินเรือ
เยลลี่ตลาดเยลลี่
ไอ้ดูดิหอนใหญ่เลยหอนกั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 นใหญ่เลยโอ้หอนกันใหญ่เลยออกไปไปลูกแง่ไปไปลำคาญไปลูกแง่ไป
ลูกแง่
ลูกแง่อะไรอ่ะ
เล่นเล่นลูกกาลีว่ะเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลลูกแง่นี่เป็นคนกาลีเหรอครับลูกแง่บุกกาลีเหรอ
ไม่รู้เรื่องหรอกมาคุย
เล่นไหมแล้วมึงเล่นไหมตอนแรกมึงเล่นไหม
มึงเล่นไหมมึงมาด่าคนอื่นก่อนอ่ะดูแก๊งตัวเองนะมึงไม่ได้เก่งนะ
กันตัว
ที่บอกที่บอกแก๊งสมองเพชรพวกมึงมีสมองปะเนี่ยเฮ้ย
มันลิงไม่มีสมอง
เออไปเอาโดดมึง
ที่ บอกสมองเพชรแต่ไม่มีสมอง
ไอ้ลิงโง่ไอ้ลิงโง่
ไอ้พวกลิงไร้การศึกษาไอ้เหี้ย
ด้วยด้วย
แม่ไม่ด่าพ่อแม่ตัวเองแล้วทำสอนตัวเองไม่ดู
ไอ้เหี้ยโคตรมันว่ะ
สำหรับเยลลี่โคตรปัญญาอ่อนไอ้ควายไอ้ปัญญาอ่อน
มันเกินนอกปัญญาอ่อนเลย
ใส่กูดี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 
ใส่กูดีเดี๋ยวกาเยลลี่แม่มึงเก่งเหรอ ฟังกูไม่ต้องกระดาษ
อย่าวิจารณ์เลยไม่มีวิชาไอ้ควายปัญญาอ่อน
เงียบเงียบเงียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ย
เงียบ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 พอพอพอปล่อยมันเถอะมันร้อน
ถือว่าถือว่าพี่ขอแล้วกัน
เออมันเก่ง
แต่ก็ไม่ต้องมาพาหมาศีลธรรมหรือความถูกต้องนะถ้ากราบใดที่มึงยังด่ากูควยและเล่นเกียร์อ่านสปอยอยู่อะ
ทำสอนไม่ดูตัวเอง
มึงบอกตัวมึงเองเลยไอ้สัตว์มึงบอกตัวมึงเองนะไอ้เด็กเขี้ยอะไรครับกูจะบอกอะไรครับบอกอะไรครับ
ไหนปัญญาอ่อน
มึงดูตัวมึงเองก่อนเถอะครับไอ้ควาย
บอกมึงอะลำพัง
มันมันเก่งไง
เลย
เออ
ยังด่า
ลำพังยังด่าอยู่เลย
เลย
มึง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 พูดยังไงนะเว้ยแต่การกระทำมึงมันบ่งบอกไว้เหี้ย
ไอ้ควายฟอร์มอย่างนั้นแหละ
พูดอะไรไม่ดูแก๊งตัวเองอ่ะแก๊งโง่
มึงมาดูสภาพตัวเองก่อนที่มึงจะพูดเลยไอ้เหี้ย
เออมึงก็ดูสภาพตัวมึงด้วยนะ
ทำฟอร์มสนับเยลลี่ปัญญาอ่อนเจอเต่าที่เจ๊ต่อยไอ้ควาย
ทำฟอร์มสนับเยลลี่ก็ไม่ได้เท่นะ
กูด่าเลยขนาดมึงทำมาเป็นล้านอ่ะมึงมาแพ้อ่ะมึงแค่ร้อยนึง
กด
เออไม่ได้เท่เลย
ประกาศอยู่นะเมื่อกี้เนี้ยก็น่าจะเห็น
เอาไว้ชนะให้ได้ก่อนค่อยคุยนะพวกเด็กน้อย
เด็กน้อยแล้วทำสอนทำสอน
ทำเข้มเลยนรก
เออทำเข้มอ่ะ
ไม่มึงฟังนะ มันก็เข้มได้ตอนที่มันแบบดึงคนอื่นมากับมีสองแก๊งลุมอ่ะมันก็เข้มอย่างนั้นแหละถ้ามาหนึ่งหนึ่งอ่ะมันก็มีแก๊งไหนเอา
ฟังนะฟังนะ
ไม่มีแก๊งไหนเอา
มันมันไม่ได้เก่งเลยมันไม่ได้เก่งเลย
หนึ่งไม่มีแก๊งไหนเอาไดมอนด์เฮดลงอ่ะจบป้า
อย่าอย่าอย่าตะคอกใส่ไม้อย่าตะคอกใส่ไม้มัน toxic มัน toxic เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบ
เอ้ยพวกไอ้พวกเข้มกดเอ้ย
ถ้า
แล้วไหนวะคนไหนที่ชอบบอกความยุติธรรมไงวะ
ที่ประกาศอ่ะเป็นนี่นะ
ทุกคนเงียบแล้วก็สอนฝั่งนู้นด้วยนะกัญญาเพราะมันก็ทำเหมือนกัน
นี่ไงก็ประกาศให้เห็นนี่ไง
ด่าพ่อแม่มันด่า
มันด่าแม่ตั้งแต่โรงพยาบาลข้างบนแล้วอะ
แล้วก็มา
ด่าแม่ด่าควายด่าอะไรตึมเลย
นี่ไงก็ประกาศให้เห็นแล้วนี่ไง
ครับผมขอบคุณครับ
ด่าแม่ด่าพ่อมาทำสอน
ขอบคุณนะครับที่แก้สถานการณ์
ใจใจเย็นเด้อทุกคน
เท่จังเท่จัง
ทำทำทำเข้มจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอกไอ้นรก
ถ้า
มันไม่มีอะไรดีเลย
ผมไม่ขึ้นหรอกแต่แต่เมื่อวานอ่ะจับกลุ่มกันพูดเรื่องกฎแก๊งบางบอลผิดหน้าผิด
แล้วแก๊งมึงไม่ผิดหรอ
แก๊งตัวเองไม่หลุดไม่หลุดที่อะไรสัตว์
มึงมึงท่องมึงท่องมึงท่องคาถานี้ไว้นะพุทโธโลเพไอ้เวร
เฮ้ยไอ้ไอ้พวกลุงลิงทั้งหลายอะมึงฟังนะมึงน่าอ่านกฎให้พวกกูฟังหน่อยดิเฮ้ย
พุทโธโลเพมึงท่องไว้
โทโลเพ
มึงท่องไว้
แม่ง
อ่าอย่า
กูเล่นมา
ไป
เฮ้ยพุทโธพุทโธคืออะไรวะ เอ็ม จี หรือเปล่าพุทโธคืออะไรวะ
บอลบอลมานี่บอลบอลมานี่บอลมานี่
ไม่ผม
ไม่ได้เก่งเลย
ผมผมไม่สนหน้าอินหน้าผมแล้วพี่ทิ้งมันมันด่าผมทั้งนั้นที่มันยังทำผิดอะไม่ชอบ
เออแล้วก็มาด่าพ่อแม่
แก๊งเราไม่ต้องมีหน้าอินหน้าผมเลยเอาดิ
แล้วมันไม่ได้เก่งเลยนะ
เอาไปดิ
เออร้องไปดิ
ไม่พอไม่พอใจก็แจ้งใบมาแล้วให้นายกมาดูโก
พี่บอลพี่พี่บุญทิ้งคุยด้วยแป๊บนึงพี่
แม่งไม่ได้เก่งเลยพวกกระจอกเลย ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยไอ้ส้นตีนเนี่ย
แจ๊ด ไอ้คนชื่อ
กูอยากกูอยากโดนสนับเยลลี่ต่อยว่ะกูอยากโดนว่ะ
มึงชื่ออะไรนะชอนปะ
ใช่ใช่
อ่า สาระเพื่อนรัก
ว่า
ไอชอนอยากเข้าแก๊งไงคนเนี้ย
คนไหน
คนเนี้ยคนเนี้ยมาดูดิมาเช็คดิ
ต่อยกูให้ชนะก่อน
โอ้โห
เข้าได้เลย
เขาดีนะคะบอส
ทำมาสอนทำมาสอนแล้วไม่ดูแก๊งตัวเอง
ใช่ค่ะเขาเสียงหล่อค่ะ
อ่า
เอาจะว่าบอสเสียงเฮียเหรอครับ
ทำไม
ก็เสียงหล่อเหมือนบอส
ไม่ดูตัวเองก่อนด่า
ว่ารถว่าด่าบอส เดี๋ยวเดี๋ยวใครเปิดเพลงไว้จากข้างอีก
บอสบอส
เออไม่ไม่ดูตัวเองอ่ะด่าคนอื่นไม่ดูตัวเองอ่ะ
อะไรนะ
เอาสองแก๊งมารวมกันเพื่ออะไรอ่ะไม่ได้เก่ง
เอาอาหาร
เอ้ยเลิกบ่นสักทีเถอะโอ้โหเขายังไม่พูดเลยบ่นอยู่นั่นแหละ
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะจะบ่นอ่ะมีปัญหาอะไรอ่ะมีปัญญาบ่นหรือเปล่า
มึงไปไกลไปเด็กน้อยไป
แล้วทำไมอ่ะ
อย่าเสือกนะแม่
แล้วมึงทำไมอ่ะ แล้วมึงทำไมอ่ะไอ้พวกสถุนเลย
ต่อเลยวินต่อเลยน้อง
เออมันไม่ได้เก่งนะเอาสองแก๊งมารวมกันเล่นโคตรสว่างเลยเฮียมึงคิดว่ามึงเก่งนะก่อมึงเอาสนับต่อยกูดิมึงต่อยกูดิ
ต่อย
มึงมา
ต่อยกูทีกูอยากโดนเอ๋อครับอยากโดนเอ๋อ
เห็นป่ะข้างหลังกูเนี่ยกูอยากให้โดนต่อยเนี่ยกูอยากโดนเนี่ย
ต่อยต่อยต่อยดิมึงต่อยดิ
เนี่ยต่อย
ดิแว่นดำน้ำกูอยากแตกอ่ะแว่นดำน้ำอยากแตกอ่ะ
เก่งนะก่อ
แว่นดำน้ำอยากแตกอ่ะ
เล่นโคตรสว่างสถุนขยะเล่นโคตร
เออสวยพี่น้องชายสวย
มันมี
ไม่มี
ไอ้บอลกูถามอีกเลยกูนั่งอ่านกฎมาเนี่ยมันมีข้อไหนบอกว่าห้ามใช้ถังออกซิเจนในการศึกวะ
เออฝีมือไม่มีแล้วเสือกทะลึ่งเล่น
เงียบแล้วเหรอเอ้าเงียบแล้วเหรอ
มึงพูดมึงพูดดิ
ยังด่าเก่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไอ้พวกปากเก่งมึงปากเก่งแค่แค่นี้เหรอวะ
เอ้าเงียบแล้วเหรอ
พูดดิพูดดิมึงพูดบอกให้มึงพูดไงมึงไม่พูดหรอ
เออมึงพูดดิสัตว์น้องกูบอกไอ้เหี้ย
กูบอกให้มึงพูด
มึงพูดกับน้องกูดิแจ๊ดไอ้ควาย
เออ
แต่มึงด่าเหรอวะฮะอยู่เวน
รำคาญก็ไปไกลดิก็ไม่ได้ขออยู่
เออเออรำคาญมึงก็ไปไกลดิเออ
ไม่เก่งอ่ะ ก็ไปไกลดิ
เป็นนางฟ้าในหมู่ไม่อยากลอง
ไม่ไม่ไม่พอใจก็แจ้งมานะ
เฮ้ย
แล้วก็มาทำ
กูเจอหน้าเธอแล้วกูคงต้องง้อย
เอ้ย
เออคิดว่าเก่งนะก่อน
ไอ้น้องกูรำคาญมึงก็ไปไกลส้นตีนครับมึงก็ไปไกลส้นตีนครับ
แล้วกูขอให้มึง
เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่าอย่าด่าน้องสิงอย่าด่าน้องสิงอย่าด่าน้องสิง
ทำไมอ่ะ
โทษทีครับพี่โทษทีครับ อย่าด่าน้องสิงใครด่าน้องสิงไปขอโทษเลย
ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันสะทุนสยะสวะ
เฮ้ยใครด่าเขาไปขอโทษเขาไอ้สัตว์มึงด่าไอ้เหี้ยนี่พอ ฟังดิ พวกไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ย
พวกขยะพี่นรสิงห์ขอโทษนะครับพี่ผมหัวร้อนไปหน่อยครับ เนี่ยไอ้พวกเนี่ยมึงมึงมึงจะเอากับกูไหมล่ะมึงไม่ได้เก่งเลยนะเว้ย
เนี่ยมึงเห็นถังดำน้ำกูบ้าเนี่ยกูอาจจะโดนกลางถังไงเฮีย
มึงมาดิ
อยากถังหลุดอ่ะอยากออกซิเจน
กูอยากถังหลุดด้วยไอ้เฮีย
ออกซิเจนแตก
ไอ้กูถามแล้วเว้ยสนามมึงทำมาเป็นล้านอ่ะแต่มึงแพ้ถังร้อยหนึ่งอะนะ
ไอ้เจมไอ้เจมมึงเงียบก่อนไอ้เจมมึงเงียบก่อนเจมแก๊งแก๊งไดมอนด์เฮดอะผิดกฎ toxic อะไรเยอะ ทำฟ้องมีหลักฐานป่ะไอ้ไอ้บีไอ้บีมึงฟังนะมีหลักฐานป่ะบอกให้เดี๋ยวแจ้งให้ไปแจ้งนี่ไม่ดูตัวเองไอ้ควายไอ้แจ๊ดไอ้สัตว์นรก เออ
ตัวเองพูดอะไรไม่
เหมือนมึงเป็นแบบคนถูกมากนะและไอ้เหี้ยวุฒินี่ก็พามเรื่องกฎไม่อยู่ทั้งที่อุ้มนอกรถ
ไอ้วุฒิไหนวะไอ้วุฒิไหนไอ้วุฒิอยู่ไหนกูจะไปด่า
ยังด่ากะหรี่อยู่เลยยังยังด่า
ฟังกูนะถ้ามึงยังพูดมันอยู่เงี้ยมึงจะโดนถังดำน้ำกระแทกปากเลย
โอ้ย
สนับอะไรวะสนับอะไรวะสนับแพ้มือหรอ
สนับราคาถูกเจอถังดำน้ำใส่หน้า
กูถามแล้วเว้ยไอ้สนับไอ้สนับมึงทำมาเป็นล้านอ่ะแพ้ไอ้เต้นร้อยหนึ่งมึงควรจะสมเพศสม
ไปฟ้องดิมึงไปฟ้องดิแจ๊ดมึงไปฟ้องดิแจ๊ดมึงไปฟ้องดิ
ควายมันทำหน้างงหมดแล้วเฮ้ยมันด่ามันได้แล้วมั้งน่ะ
เอ้ยมันมีคนได้
เสียแบน
ไม่หรอก
เสียแบนดูลิงชิบหาย
ไอ้ไอ้พวกนี้มันกระจอก
กูสงสารพี่ช็อปว่ะ
ไอ้พวกกระจอกสวัสดิ์สถุน
เขานั่ง
ไอ้ขยะ
แล้วมั้งเนี่ยเจอรุ่นเนี้ยไอ้เวน
เออแม่งโคตรกระจอกอ่ะไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
มันเป็นเศษมันมันเป็นเศษของเศษของพวกขยะที่เอามารวมในแก๊งเนี้ย
ไม่กูไม่พอใจตรงไหนมึงรู้ไหมมันบอกกูแย่ทั้งทั้งที่ตัวเองแม่งยังยังแบบเล่นพีจี
เออแล้วมาบอกคนนู้นคนนี้ไม่ดีมึงดีมากหรอกูถามว่ามึงดีมากหรอ
มึงตอบน้องกูดิเฮียมึงตอบน้องกู
มึงมีอะไรดี
เออมึงมีอะไรกูมีดีทุกอย่างมีดีมากกว่ามึง
มึงมีดีแค่ทำดีหน้ากล้องไปงั้นแหละมึงไอ้
แอคหน้ากล้อง
สร้างแอคไปงั้นแหละ
สร้างกระแสตอแหลคนดูอีก
ทำเป็นคนดีไปงั้นแหละตอกเออ
ตัวมึงทำอะไรได้มั่งอ่ะ มึงมึงมีหลักฐานอะไรมาด่าพวกกูอ่ะแก๊งพวกมึงดูตัวเองยังวะ อะไรอ่ะ มึงเถียงดิมึงพูดดิ มึงพูดดิกูถามว่ามึงพูดมึงไม่พูดอ่ะไอ้เหี้ย พูดดิมึงจะฟ้องอะไรมากฮะจะฟ้องอะไรอ่ะก็พูดมาดิ ดูตัวเองมั่งนะก่อนจะด่าใครอ่ะ
แฮมเออใช่ครับน้อง
ไม่ดูตัวเองแล้วมาบอกคนนู้นคนนี้
มึ
งไม่ได้เก่งนะ
เฮ้ยแต่ทีมกูจะบินหนีเว้ยเลย
มึงจะเอากูสักหน่อยไหมล่ะมึงมึงเหมือนมึงหล่อฮะ
เออไอ้บินมึงเอาดิบิน
กูไม่มีอาวุธเฉยๆแต่กูสู้อ่ะมาดิ
เออเอาดิ
มึงก็ใครได้มึงเต้นทำไมมึงมา
เอ้ยเอ้ยเราเราเราไม่มีอาวุธแต่เรามีถังดำน้ำ
เออถังดำน้ำเออ
ถังดำน้ำอ่ะ
ไอ้ไอ้
ปากเลยนะ
ไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้เก่งเลยอ่ะ กูถามให้มึงเถียงมึงพูดดิมึงเถียงดิฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้มึงไม่ดูตัวเองวะฮะค่ะ
เออเด็กมันยังรู้อ่ะเฮ้ยเด็กมันยังรู้เลย
เฮ้ยไปร้านกาแฟเปล่า
เฮ้ยมีโชว์ลิงด้วย
กูจัดให้มา
เออมาดิมึงก็มาดิแล้วมึงทำไมมึงก็มาดิ
กูจัดเลยกูจัดของจริงเลยดีกว่า
กูไม่ไหวนะกูร้อนนะกูจะบ้านะ
มาร้านกาแฟกูอ่ะไปเลยปะ
มึงมึงมีหลักฐานเหรอมึงมาดิ
มามาร้านร้านกาแฟเดี๋ยวกูจัดให้มันของจริงตัวจริงเองมา
มาดิ
พี่บอลพี่บอลมานี่พี่บอลมานี่ก่อน
ไอตัวในเกมอะกูไม่ค่อยเก่ง
มาดิ
ร้านกาแฟ
มึงมาดิร้านกาแฟมึงบอกมึงพูดเองอะมึงไม่มา
แต่กูกระทืบไอเฮียแจ๊สเปอร์เนี่ยให้มันหายบ้าเองมา
มึงมึงเป็นไรมึงพูดดิมึงพูดมึงอย่างเงี้ย
เออ
มึงพูดดิมึงอย่างเงียบดิ
ร้านกาแฟเปล่า
เออมึงมึงเป็นคนบอกนี่ร้านกาแฟมึงก็มาดิเออมึงไม่กลัวมึงไม่กลัวมึงกล้าเหรอไม่กล้าเหรอ
แตกเป็นไปซัด
สมองไม่มีเหรอสมองไม่มีเหรอ
ไปร้านกาแฟแล้วชนกูไปเลย
กูถามว่ามึงมีสมองไหมคิดดิก่อนพูดอะไรอ่ะ
พี่บอลทำไมไรจอดรถเรียงแบบเป็นขบวนแถวเลยดูดิข้างนอก
รอรอรอ
มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ
เชียวเชียวกาแฟน้องร้านกาแฟน้องไอ้น้อง
มึงก็มาดิมึงก็มา
อะไรของมึงกูบอกร้านกาแฟ
มึงก็มาดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
แม่งมันมันมันไม่ได้หล่อเลยเลยมันมันก็
เอาแกเอาแก
กูหล่อกูหล่อกูหล่อไงกูกูหล่อเอา
ทำไม
กูรวยด้วย
ทำไมแล้วมึงทำไมมึงออกมาดิ
กูรวยด้วย
เยลลี่
ทำไมอ่ะกูหล่อแล้วกูรวยด้วยบ้านกูเปิดร้านทอง
ทำไมไปแถวทำไมไปแถวไอ้กระจอกมาดิ
มึงพูดดิมึงด่าดิมึงเก่งเหรอสองแก๊งมารวมกันอ่ะไม่ได้เก่งไม่ได้หล่อเลยสนับก็ทำได้แค่นี้หรอวะมึงเถียงดิทำไมอ่ะ
เออ
มึงมีปัญญากูเปล่ามึงมึงถามมึงต่อยกูดิมีปัญญากูไหม
เอา
เอาดิ
มึงมีปัญญาต่อยกูเปล่าหาดูลิงเนี่ยกูสงสาร
เอาดิเอาดิ
ว่ะ สารว่ะสารโจ้ว่ะคิดว่ามึงอยู่แก๊งใหญ่แล้วมึงเท่เหรอ
ร้านกาแฟ
แก๊งเหรอ
ร้านกาแฟ
เท่เหรอมึงมาดิมึงมาร้านกาแฟดิ
ไม่ได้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 
ไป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 อย่าไปอย่าไปอย่าไป
มันเก่งเหรอ
แผนการหมดเฮ้ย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 
เก่งนักเหรอ
เหี้ยเลยวะ
ไม่ได้เก่งมึงเถียงกูดิมึงเถียง
ถ้ามึงไม่เถียงกับ
มึงเถียงดิกูรู้แผน
มึงจะแหกปากทำไมวะให้หัว
สมองมีไหมเออเรื่องกูกูอยากแหกทำไมอ่ะ
พลาดอีกแล้ว
เหี้ย
เด็กน้อยเอ้ย
เด็กน้อยแล้วมันหนักหัวใครอ่ะ
พอครับพอพอเด็ก
ก็เหมือนก็เหมือนผู้ใหญ่ที่มันมีสมองแล้วเสือกพูดคนนั้นคนนี้อ่ะ
กูก็เห็นมึงพูดอยู่คนเดียว
มึงไม่มีสมองเหรอมึงคิดดิ
มึงผ่านตมเข้ามาได้ไง
ตลกว่ะ
อ้าวก็กูสอบเข้ามาทำไมอ่ะมีปัญญาเข้ามามึงโตแล้วมึงด่ากูเด็กอ่ะมึงโตแล้วมึงมีสมองไหม
หายเลยไว้
น้องน้องร้านกาแฟไหน
ขำว่ะ
ก็พวกขยะไอ้
กูบอกร้านกาแฟเด็กจรจัด
แล้วทำไมอ่ะก็กูไม่ไปอ่ะแล้วมึงมีปัญญากูไปหรือเปล่า
เฮ้ยเนอสิไม่ต้องพูดเรื่องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเด็กเขาพังให้เด็กเขาพัง
มึง เป็นผู้ใหญ่นะหรอผู้ใหญ่แล้วมีสมองหรือเปล่าฮะ
ไม่เห็นมึงพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
ทำไมเรื่องกูกูบ้าทำไมอ่ะเออมึงมีปัญญาเถียงกูเหรอมึงเถียงกูดิ
อันนี้บ้าจริงน้องกูบ้าจริงน้อง
ไอ้เหี้ยมึงมีปัญญาสนับต่อยกูเปล่าฮะ
มันต่อยกู
ไอ้เหี้ยมึงโง่มึงโง่หรือมึงบ้าเนี่ย
เอาเรื่องกูดิเรื่องกูดิ
safe zone มัน ใช้สนับต่อยได้ไหม
อ้าวแล้วมึงก็เออมึงต่อยได้ไหมอ่ะสนับเยลลี่ของมึงอ่ะเออเป็นผู้ใหญ่แล้วมีสมองไหมเออกูก็ไม่อยากจะพูดนะแต่พวกมึงมันโง่กูจะเลยบ่นให้ฟังเนี่ย
จริงแล้วอันเนี้ย
มึงอ่ะมานี่กูดิมึงอ่ะตัวเนี้ย
ร้านกาแฟจริงจริงน้อง
อะไรก็ร้านกาแฟนะมึงเป็นอะไรนักหนาอยากกินกาแฟเหรอ
มึงผ่านกูแล้วพี่อะไรอ่ะ
โนหนึ่งโนวันโนนัมเบอร์ทูนัมเบอร์โฟเฮ้ย
กามพิมพ์ว่าอะไรวะ
เฮ้ยเปิด
แม่ง
เลย
Someday ลุกเป็นไฟ Someday ลุกเป็นไฟ
ร้านกาแฟน้องร้านกาแฟจริงร้านกาแฟเลย
แล้วทำไมต้องไปอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมันจะกระทืบเรา
ทำไมต้องไปอ่ะ
ทำไมต้องโง่
แล้ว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 ทำไมต้องไปอ่ะก็เรื่องผมดิแล้วจะไปทำไมอ่ะก็ชีวิตผมอ่ะ roleplay ผมอ่ะ
ร้านกาแฟมีกระทืบเอา
เอาเครื่องบินเอาเอาเครื่องบินมาพากูไปดิ
เออเอาเครื่องบินไปพาไปดิ
เออมารับเสด็จกูทีรับเสด็จกูดิ
แล้วทำไมกูต้องไปอ่ะแล้วมึงเป็นใครมาสั่งกูอ่ะ มึงเป็นใครมาสั่งกู
ไอ้วินไอ้วินใจเย็นน้องวินใจเย็นน้องชาย
ไอ้ฟันเหยิน
ไม่ไหวอะนะ
ไอ้เหี้ยฟันเหยิน
ฟันมึงดีตายเลี้ยงสวยในรกเดี๋ยวจะได้ฟันหล่อไอ้เวนเดี๋ยวมึงจะได้ฟันหล่ออ่ะ
กูถามไอ้วุฒิไหนวะ
น้อง น้อง น้องกูฟันหล่อเดี๋ยวมึงไอ้น้องกูฟันเหยินเดี๋ยวมึงได้ฟันหล่อไอ้นรก
เออมึงมึงแก่จะลงลงแล้วนะไปลงลงจะไปโอ้ มึงเถียงกูดิมึงไม่มีปัญญาเถียงเหรอกับเด็กอ่ะ
มันไม่กล้าไอ้วินมึงฟังกูนะมันไม่กล้า
มึงปัญญาไหมเถียงกูดิมึงเถียงมึงไม่มีปัญญาเถียงเด็กเหรอฮะ
ร้านกาแฟร้านกาแฟ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูต้องไปมึงเป็นใครมาสั่งกูอ่ะ
กูรอสิ่งนี้นะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่ไปอ่ะ
เฮ้ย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 ใครมันเข้าอะไร
เหี้ยวงแตกไปดีสัตว์
เหี้ยเริ่มพูดเหี้ยวงแตก
เริ่มพูด
โคตรท้อเลย
จะเอาต่อเปล่าจะเถียงต่อเปล่า
น้องเองต้องร้านกาแฟ
เปิดบีดยับแต่กันเลยเปิดบีด
ไอ้บอล
แต่กันเลย
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลร้านกาแฟเชื่อพี่น้อง
ครับเมื่อกี้กูได้ยินพวกมึงจะล่อกูพวกกูไปอ่ะ
ไม่ล่อไม่ล่อ
เมื่อกี้พวกกูได้ยินครับเมื่อกี้ได้ยินครับพวกกูได้ยินครับกูได้ยินครับไม่ไปครับ
มันล่อไม่ได้
เออ
มันล่อไม่ได้กูตีมึงไม่ได้อยู่แล้ว
ก็กูไม่ไปก็กูไม่ไปอ่ะง่าย
มึงฟังนะไปบอกไปบอกมันไปดิร้านกาแฟบอกมันไปดิ
ๆเออ
ไม่มันต้องไปอยู่แล้ว คือมันตีไม่ได้คือกูไปดูเฉยไง
ไม่ใช่ไงที่ผมหัวร้อนประมาณอะไรรู้ไหมมันมาด่าแก๊งพวกผมว่าพูดนั่นพูดนี่แล้วกูหัวร้อนอ่ะมันไม่ดูแก๊งตัวเองอ่ะมันด่าพ่อด่าแม่อ่ะ
มันด่ามันด่ารับหลังด่าอะไรแบบว่าแก๊งเราผิดอย่างนั้นอย่างนี้คนนั้น
แล้วมันไม่ดูตัวเอง
ด่ารับลงรับหลังไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
สิ่งที่ผมหัวร้อน
มึงรู้ได้ไง
ด่าแก๊งมัน
มึงรู้ได้ไงด่ารับลงรับหลังอ่ะมึงรู้ได้ไง
ฟังนะมันบอกมันมันบอกว่าผมเล่นผิดกฎทั้งที่ยังแบบ
มันรู้ได้ไงวะ
ทั้งที่ยัง
ไม่
toxic
เรื่องเรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้ต้องไปร้านกาแฟน้องร้านกาแฟจริง
ก็เอากันตรงนี้แม่งเลย
ไม่มันไม่ได้ไม่ใช่พื้นที่ โอ ซี น้อง
ผมก็ไม่ได้พูด OC กันสักคำนะก็ด่า
เออ
ไม่
ก็ด่าในเกมอะครับ
toxic พี จี ไม่ใช่ พี จี ตรงไม่ใช่ OC ตรงไหนไอ้บอล
เออกูพูดไปงั้นแหละมันปัญหามันแยกไปมาเลยแค่นั้นแหละยอมรับไปมาเลย
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือร้านกาแฟจริงๆไอ้บอลเชื่อพี่ดิ
ฟังนะมันไม่ไป
อ่ะอ่ะไอ้ดูดิสองไปป่ะไปก่อนตามไปเร็วๆไปรอเลยแป๊บนึงเดี๋ยวกูพูดไอ้แจ๊ดแจ๊ดมาฟังที่แจ๊ดแจ๊ด
คุณนะ
แจ๊ดไอ้แจ๊ดแจ๊ดมาฟังเสียง
เบื่อจริงๆเลยว่ะ
แจ๊ด
มันไม่ไหวว่ะพี่น้องเลย
เออทำเก๊กทำพูดไม่ดูตัวเอง
แจ๊ดเราสิงเองข้างหลัง
มึงจะมึงจะทำอะไรมึงก็ทำเถอะมึงก็
จริงจริงจริงๆน้องร้านกาแฟร้านกาแฟร้านกาแฟ
ไปยังไงวะ
เออมันทำผิดแล้วมันไม่ดูตัวเองอ่ะจะเอาแก๊งตัวเองถูกอย่างเดียวอ่ะกูไม่ชอบอ่ะ
ร้านกาแฟ
ก็เลยว่าเราไม่ชอบนายอ่ะเหลี่ยมโง่เหลี่ยมไอ้ควายอ่ะ
จริงน้องกาแฟ
ก็เลยว่าเราไม่ชอบ
ร้านกาแฟเดียวเจ้าพี่น้องร้านกาแฟไปร้านกาแฟไป
ก็แบบว่าพวกนายทำผิดกฎแล้วพวกนายไม่ยอมรับอ่ะ
ใช่ครับน้อง
เออก็เราไม่ชอบพวกนายอ่ะ
เหลี่ยมโง่เหลี่ยมไอ้ควายไม่เหลี่ยมคนอื่นนะ
เออ
เรื่องของไปร้านกาแฟครับ
แล้วทำไมต้องกาแฟอย่างเดียวหิวเหรอหิวกาแฟ
เออไอ้เหี้ยอยากเป็นคาเฟอีน
เบื่อพวกนี้ว่ะแม่งทำผิดกฎแล้วไม่ยอมรับว่ะเออรู้ไงรู้
ทำไมไม่ตีทำไมไม่ตีอ่ะทำไมไม่ตี
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่ตีแล้วทำไม
บอกให้เดี๋ยวบอกให้ไปร้านกาแฟ
ไม่ไปครับทำไมอ่ะก็ไม่อยากไปอ่ะ
เราไปตรงนี้เราตกที่นั่งลำบากเราไปหาที่ safe zone ดีแล้ว
เอออ่ะก็ไม่ได้ป๊อตอ่ะก็ไม่อยากไปก็เป็นใครมาสั่ง
ไปหาเรื่องเขานี่สั่งเขาไหมอ่ะ
ไปครับใครจะต่อยครับ
วินวินอย่ามันไม่ไหววินวินฟังนะมึงไม่ไหวหรอก
เอางี้ดีกว่ากูให้มึงสองชีวิตเลย
เจาะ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 
วินวินวินเจอคนนี้ไม่ไหววินสามก็ไม่ไหววิน
เอาปะเอาสักหน่อยปะ
โอ้
ทำไมก็ไม่อยาก
ไอวินไอวินมันยังเกาะตรงเกาะแตกไม่เป็นเลยวินเอ้ย
เอาอะ เออก็ไม่อยากเอาอ่ะ
ก็เล่นมัน original เลยดิ
ถ้าต่อยไม่เป็นก็เลิกปากเก่งไงควาย
มันมัน
มันต้องอยู่ชุมหรอก
มันเพิ่งโหลดมาเล่นวันที่สองเนี่ยนะ
หัวเชิงก็พอ
ไม่เพิ่งโหลดมาเล่นวันที่สองแต่มีความรู้มากกว่าคนที่เล่นนานแล้วอ่ะ
ตัดใจว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้เฮ้
ความรู้ไม่มีเสือกจะมาเล่น roleplay เหี้ย
เฮ้ยใครใครมันชอบเปิดเพลงแบบนี้วะ เฮ้ยแล้วจะพูดทำไมแล้วมึงจะพูดทำไม
ได้ไหมอ่ะ
เรื่องแบบนี้มันต้องร้านกาแฟ
ฮัลโหลนะ อันนี้ผมเล่นวันที่สอง
ไอ้บัตร
ความรู้มากกว่าคนที่เล่น
ว่าไงว่าไง
มาเนี่ยเลย
แล้วแล้วจะไปทำไมอ่ะ
อ่าว่าไง
ไปต่อวอโซนไหมเบื่อละ
เออไปเถอะปะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอมาฟังมันพูดก่อนคุณต้องการอะไรอีกเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ตีนี้เมื่อไหร่ก็ได้พวกมึงอ่ะไม่มีใครตีจริงๆเหลี่ยมจริงเหลี่ยมมันรู้ทันกันครับ
อะไรครับเขารู้ทันครับ
หมอไม่ครบหมอไม่ครบหิวส้มตีแล้วอ่ะ
เอออยู่ส้นตีน
เฮ้ยไปไปไปเดินไปเดินไปทุกคนออกมาเดินมาตามกูเดินมาตามกู
ไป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 
ปาร์ตี้เริ่ม
ไปไหนกันวะปาร์ตี้เริ่มมาดิ
จัดหน่อย
ไม่ใช่ไปจะตีกันข้างนอก
ข้างล่างข้างล่าง
ไปไหนก็ไม่รู้ตีข้างนอกไปเพื่อนไปดู
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
นี่ไงจะไปตีมันเนี่ย
เฮ้ยคุณหนูเราจะไปลุมเขา
บอสผมขึ้นไม่ได้บอส
ไม่รู้ค่ะหนูจะตี
ขึ้นรถไม่ได้
เดี๋ยวหนูตีเอง
ไปไหนไม่ไปไหนกันเนี่ย
ไม่ต้องตีนะเดี๋ยวหนูตีเอง
ได้ครับ
บอสขึ้นรถไม่ได้
เฮ้ยผมผมขึ้นไปกับคุณหนูไม่ได้หรอ
มันไปไหน
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow.